ช่วงเช้ามีการเปิดการโจมตีบริเวณชายแดนฝั่งตะวันออกนะคะหรือในพื้นที่จังหวัดตราดนั่นเองที่ทางกัมพูชาเนี่ยมีการโจมตีเข้ามานะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่กัมพูชาเนี่ยเขาต้องการที่จะขยายพื้นที่การสู้รบนั่นก็คือชายแดนไทยด้านจังหวัดตราดแต่ว่า ก็ถูกทหารไทยค่ะตอบโต้เมื่อวานนี้จนต้องล่าถอยนะคะ
ครับ
ย้อนเหตุการณ์กันหน่อยช่วงประมาณตี 5เมื่อวานนี้มีเสียงปืนใหญ่นะคะยิงเข้ามาจากเทือกเขาบรรทัดถึง2นัดด้วยกันข้ามเข้ามาฝั่งไทยด้วยในพื้นที่ด้านจังหวัดตราดชาวบ้านแตกตื่นกันสิคะคุณผู้ชมก่อนที่ทหารนาวิกโยธินเนี่ยจะเปิดยุทธการตราดพิฆาตไพรี 1ส่งทหารพรานภาคพื้นดินยิงตอบโต้นะคะเข้าทำลายฐานที่ตั้งของทหารกัมพูชาที่พบการรุกล้ำเข้ามาถึง3จุดด้วยกันแล้วก็ยังมีการส่งเรือรบด้วยอีก4ลำออกลาดตระเวนควบคุมแนวทะเลด้านอ่าวไทยด้วยค่ะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ครบเลยนะ
ครับ
ทั้งทหารบกทหารอากาศทหารเรือนะคะ
อืม
พิทักษ์อธิปไตยของประเทศนะแล้วก็ยังมีรายงานนะคะในวันเดียวกันเนี่ยพบโดรนค่ะหรืออากาศยานไร้คนขับบินวนสำรวจพื้นที่ด้านอำเภอคลองใหญ่ที่จังหวัดตราดโดยไม่ทราบฝ่ายและวัตถุประสงค์จึงขอความร่วมมือชาวบ้านนะคะหากพบวัตถุต้องสงสัยหรืออะไรแบบนี้ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีส่วนฐานติดตั้งปืนกลหนักด้านจังหวัดเกาะกงนะคะประเทศกัมพูชาเนี่ยที่พบว่ามีการติดตั้งเมื่อ2วันก่อนก็มีรายงานว่าถูกรื้อถอนออกหมดแล้วค่ะ
ไปดูสถานการณ์บริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วกันบ้างนะคะคุณผู้ชมปรากฏว่าโอ้โหประชาชนทั้งสองประเทศเริ่มคลายความกังวลแล้วก็ลดความแตกตื่นกันแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่แตกตื่นกันเพราะว่ามีเฟคนิวออกมาเยอะ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าก็อย่างที่เห็นค่ะก็ยังมีประชาชนทั้งสองประเทศที่สมัครใจจะเดินทางกลับประเทศตัวเองเดินทางขนข้าวขนของมานะคะเพื่อที่จะกลับไปที่ประเทศเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยตั้งโต๊ะเจรจากันเลยค่ะทั้งสองฝ่ายเอามาคุยกันหน่อยว่าเปิดได้ไหม
ครับ
ตอนแรกเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เปิดจนมาเปิดจนช่วงบ่ายๆน่าจะสักบ่าย 2บ่าย 3นะคุณผู้ชมที่เปิดช่องทางแล้วก็เพื่ออำนวยความสะดวกเป็นการชั่วคราวนะคะให้ประชาชนกัมพูชาก็กลับไปที่กัมพูชาได้หรือคนไทยที่อยู่ฝั่งนั้นก็สามารถที่จะข้ามกลับมาที่บ้านเราได้นะคะโดยนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในฐานะเจ้าของพื้นที่ก็เสนอแนะให้เจ้าหน้าที่ไทยค่ะเปิดช่องทางสื่อสารแบบเรียลไทม์จะได้มีการแจ้งข่าวสารป้องกันเหตุวุ่นวายระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศด้วยค่ะ
ได้มีการเสนอกันในที่ประชุมว่าหนึ่งก็คือให้เปิดช่องทางการสื่อสารของจังหวัดอย่างเป็นทางการ หนึ่งที่นะครับก็คืออาจจะเป็น Facebook เฉพาะกิจนะครับหรือว่าจะเป็น Line Official เฉพาะกิจในการที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามข่าวสารทางเดียวนะครับเพื่อจะให้การสื่อสารมันชัดเจนนะครับ
ไปดูกันหน่อยค่ะสำหรับพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยภาคตะวันออกเนี่ยคุณผู้ชมที่มีแนวเขตติดกับกัมพูชานะคะทางกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้มีการประกาศกฎอัยการศึกในบางพื้นที่ค่ะเพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติและบูรณภาพแห่งดินแดนตลอดจนชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชาวไทยนะคะจังหวัดจันทบุรีเนี่ยในหลายพื้นที่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองจันทบุรีท่าใหม่มะขามแหลมสิงห์แก่งหางแมวนายายอามและอำเภอเขาคิชกูฏด้วยนะคะรวมถึงพื้นที่จังหวัดตราดก็คืออำเภอเขาสมิงตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ